วันนี้ NALANYA Herbs มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพของผิวหน้า รอบดวงตา และลำคอมาฝากค่ะ Tri-HERBOSOME Concentrate Serum เป็น Natural Skincare ที่อุดมไปด้วยสารจากธรรมชาติมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านงานวิจัยและทดสอบในผิวหนังจริง ตามมาตรฐานระดับเดียวกับ Global Brand เป็น Product แรกในตลาด Natural Skincare ที่มีคุณค่าต่อผิวหน้า รอบดวงตา และลำคอ ครบจบภายในขวดเดียว มีฤทธิ์เป็น Antioxidant เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในผิวหนัง เป็น Anti-Aging ช่วยชะลอความแก่ของผิวหนัง Anti-Wrinkle ช่วยลดเลือนริ้วรอยแห่งวัย Brightening ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่เกิดการตายของเซลล์ผิวหนัง และเป็น Moisturizing ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังอย่างเป็นธรรมชาติ ด้วยสารจากธรรมชาติ Tri-HERBOSOME Concentrate Serum เป็นนวัตกรรมของ Natural Skincare คือการค้นพบของอนุภาค Tri-HERBOSOME จากสมุนไพรไทยสามชนิด คือสมุนไพรมะขามป้อม สมุนไพรแก่นมหาด และสมุนไพรบัวบก เป็นเซรั่มที่เข้มข้นที่ให้คุณค่าต่อสุขภาพของผิวหนัง มากกว่าแค่ความสวยงาม NALANYA Herbs ขอขอบคุณที่ให้โอกาส product ของคนไทย ได้นำเสนอความจริงจากงานวิจัย ไม่ใช่โวหารทางการตลาดเพื่อเอาเปรียบผู้บริโภค ท่านจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของผิวหน้า ที่นุ่มนวลอ่อนโยนอย่างเป็นธรรมชาติภายใน เจ็ด วัน ขอกราบขอบพระคุณค่ะ